สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องเหมือนสภาพมาให้กับเขาค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำหมกหม้อปลาดุกใส่ผักชีลาวนะคะ พี่น้องส่วนผสมหลักๆก็จะมีปลาดุกค่ะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดแล้วแล้วเรียบร้อยค่ะ พี่น้องบ่มีน้ำเลือดน้ำหยังเลยค่ะเดี๋ยวจะล้างคั่นใส่กับเกลือด้วยค่ะ พี่น้องคั่นใส่ตะกร้าค่ะล้างน้ำออกค่ะให้แบบว่าน้ำเลือดน้ำหยังออกเบิดให้มันขาวจุนพูนแบบนี้นะคะ พี่น้องจะไม่มีความคาวค่ะ แล้วก็ ส่วนอันนี้ค่ะที่เด็ดเลยค่ะก็จะมีหอมแดงกระเทียมพริกสดนะคะตะไคร้แล้วก็ใส่ขมิ้นนะคะพี่น้องอันนี้มักไผ่มักมันด้วยค่ะเดี๋ยวใส่ขมิ้นหัวนะคะสดประมาณประมาณนี้แหละปลายปลายก่อยนะคะพี่น้องนะคะส่วนอื่นก็มีใบแมงลักค่ะผักชีลาวค่ะใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ค่ะพี่น้องเบ็ดเสร็จกับประมาณนี้นะคะมาค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำการผสมกันก่อนเลยค่ะโอ้ยหมาเห่าพี่น้องหมาบานนูนเห่า ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องสังเกตบ้างด้วยค่ะเราจะใส่พวกผักเอ้ยพวกหอมกระเทียมนี่ค่ะพี่น้องเราจะเอาแบบบุบๆด้วยค่ะเราจะบ่เอาแบบละเอียดเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าต้องการเวลาที่เฮาหมกหม้อไปแล้วมันจะมีหอมกระเทียมเป็นเม็ดๆหัวๆอยู่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่น้ำปลาร้าลงไป นี่ค่ะอย่าสะบใส่หลายเป็นไหนด้วยค่ะเพราะว่ามันข้าว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เฮายังน้อออกมา ขยับก่อนค่ะแล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรสค่ะใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรส หนึ่งช้อนนะคะพี่น้องหนึ่งช้อนกับสไลด์ไปขดอ่ะ เอาออกก็ครึ่งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขาใส่ผงปรุงรสไปแล้วจ้ะ น้ำปลาร้าใส่ให้เบิดขวดเลย หลังจากนั้นค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เอาปลาดุกใส่ลงไปจ้ะ แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกทั้งสองทั้งหมดนี้ให้เข้ากันค่ะ เพราะว่าเราใส่ขมิ้นสดลงไปด้วยนะคะมันจะทำให้ปลาหมกปลาของเราจะออกเป็นสีเหลืองอุ้ยหุยหน่อยๆนะคะพี่น้อง แนะนำด้วยค่ะถ้าเป็นปลานิ่นปลาดุกปลาช่อนนะคะให้ใส่ผงขมิ้นลงไปด้วยจะจะเฮ็ดให้ปลาเฮาหนากินมันสิบ่ขาวเป็นแว่นนะคะพี่น้องใส่ใบแมงลักค่ะแล้วก็ผักชีลาวลงไปค่ะ ค่ะ คลุกเข้าให้เข้ากัน เดี๋ยวใส่ลงไปเลยเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวสบใส่ที่หลังเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ จะตักใส่หม้อค่ะ วันนี้ใส่หม้อหน่อยเลยค่ะพี่น้องหม้อแบบโบราณค่ะ ก็จะเอาปลาใส่ลงไป หมกหม้อนะคะพี่น้อง เราต้องใส่หม้อ หม้อบุฟเฟ่ต์มันสน่อยไปบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> ถ้าแม่นอันนี้เด้อค่ะ ใส่ใบตองนะคะพี่น้องหมกหอมๆใส่ใบตองก็สิแซ่บเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าเย้า ห่อใบตองบ่เป็นค่ะใบตองเนี่ยมีค่ะพี่น้องมีเต็มเลยล่ะค่ะแต่ว่าห่อไม่เป็นค่ะก็เลยจำเป็นต้องใส่อย่างนี้ค่ะ เอาละค่ะหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวจะพาเอาไปตั้งไฟอ่อนๆค่ะเอาละค่ะหลังจากนั้นค่ะเอามาตั้งไฟนะคะ นี่ค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆค่ะพี่น้องประมาณกลางๆนะคะปิดฝาไว้ค่ะ เอาละค่ะทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีถึงค่อยเปิดเบิ่งด้วยค่ะพี่น้องว่ามันเป็นจังไดเนาะค่ะถ้าน้ำมันแห้งมันหยังเขาก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยนึงก็ได้ค่ะแต่ว่าของเย้าจะซื้อว่ามันจะมีน้ำออกมานะคะเย้าก็เลยบ่เติมน้ำนะคะพี่น้องเดี๋ยวอีกประมาณ สามสิบนาทีดีกว่า นะคะพี่น้องค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงเพราะว่าเย้าจะเอาไฟอ่อนเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะไฟอ่อนๆนะคะอันนี้คือหมกหม้อนะคะพี่น้องเบิ่งสภาพหม้ออย่าบูลลี่กันด้วยค่ะหม้อนี่คือการแบบว่าผ่านการใช้มาประมาณยี่สิบกว่าปีค่ะตกกระแทกพื้นนะคะพี่น้อง แต่ตัวหม้อนี่ดีนะคะเยอะมากหม้อแบบนี้มันคือหม้อโบราณดีค่ะพี่น้องนะคะมันสื่อถึงความเป็นธรรมชาติหรือความความเป็นบ้านๆนะคะพี่น้องเยอะมากกระสิละค่ะนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวอบไปเรื่อยๆค่ะหมกไปเรื่อยๆเดี๋ยวสามสิบนาทีมาดูกันอีกรอบนึงค่ะพี่น้องหลังจากผ่านไปสามสิบนาทีค่ะเราจะให้ดูโอ้โหพี่น้องหอม หอมอีหลีค่ะเดี๋ยวจะสุกคนนี้ด้วยค่ะพี่น้อง ปิ้นลงค่ะ จะ ปิ้นปลาดุกลง เอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำหน่อยจักน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องว่ามันรสชาติเป็นจังไดค่ะข้อดีของการเทศมกหม้อนะคะพี่น้องเราสามารถชิมน้ำแล้วก็สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบค่ะพี่น้อง อือหือ พี่น้อง <laughs> แซ่บแซ่บอีหลีค่ะบ่มีความข้าวบ่มีหยังเลยค่ะรสชาติกำลังพอดีเลยค่ะบ่เผ็ดเกินไปแล้วก็บ่เค็มบ่หยังเกินไปสุดยอดค่ะพี่น้องแซ่บอีหลีเลยค่ะอย่าบ่ได้เว้าแบบว่าหืมชิมปั๊บแซ่บปุ๊บหยังสิบ่แม่นค่ะคือถ้าเย้าเป็นคนที่แบบว่าถ้าเฮ็ดกับข้าวนะคะถ้าไม่อร่อยเย้าก็จะเติมให้เห็นเลยค่ะอันใดจืดอันใดเค็มอันใดจางเย้าก็จะบอกตรงๆค่ะเพราะว่า กับข้าวของเย้าบ่ได้เน้นสร้างภาพหรือยังสิค่ะเอาแบบธรรมชาติของเย้าเลยนะคะพี่น้องใส่ได้แซ่บค่ะข้อดีของการใส่ขมิ้นค่ะพี่น้องนี่ค่ะตัวปลาของเราเลยค่ะเนื้อปลามันจะออกเหลืองอุ้ยหุ้ยหน่อยๆคือปลาดุกอุยเลยค่ะพี่น้องนะคะมันจะเฮ็ดให้น่ากินกว่าการที่เฮาบ่ใส่ซะเลยค่ะพี่น้องมันจะขาวนะคะโอ้ขอโทษค่ะตัวปลามันจะขาวเนื้อปลามันจะขาวนะคะพี่น้องมันอันนี้คือบ่ถือมันจะขาวสินะคะอันนี้อันนี้คือถูกนะคะข้อแตกต่างของการใส่ขมิ้นนะคะพี่น้องนี่ละค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราอบอีกจักห้านาทีกับสปิดไฟค่ะทีนี้เดี๋ยวจะเทใส่จานให้เบิ่งมันเป็นคลิปบ่ยาวเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเย้าบ่ได้เน้นแบบว่าอีหยังมากมายนะคะนี่คือทำง่ายที่สุดเลยค่ะโขลกเครื่องผสมต่างๆกับมาหมกหม้อสิค่ะพี่น้องเอาข้าวเหนียวห่อนๆคุยอยู่โอ้สุดยอดค่ะเอานะคะเดี๋ยวจะอบต่อห้านาทีค่ะให้ปลามันแบบสุกเปื่อยกว่านี้ก็ค่ะเดี๋ยวจะเทใส่จานให้เบิ่งค่ะแล้วล่ะค่ะพี่น้องหมกหม้อปลาดุกค่ะใส่ผักชีลาวใส่ใบแมงลักนะคะพี่น้องหอมหวนหวนแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องนะคะความแซ่บของเย้านะคะเย้าใส่ขมิ้นสดลงไปด้วยค่ะพี่น้องจะเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะพี่น้องสำหรับขมิ้นสดนะคะผู้ใดบ่มีก็บ่ต้องใส่จ้าแต่ว่าของเย้านี่ชอบค่ะเพราะว่าใส่ลงไปแล้วจะทำให้เนื้อปลาเรานี่ค่ะจากสีขาวๆก็จะมีเป็นสีเหลืองนิดๆค่ะให้มันน่ากินนะคะพี่น้องน่าจะทรงกลิ่นหอมอีกค่ะตะไคร้ใบมะกรูดค่ะทั้งตำทั้งโขลกแล้วก็ทั้งเออเครื่องอย่างทั้งซอยใส่ค่ะพี่น้องนะคะเป็นการหมกหม้อง่ายๆนะคะพี่น้องกินกับข้าวเหนียวห่อนๆนี่เอาอยู่เลยค่ะนะคะของเย้าในสถานะหมกหม้อค่ะพี่น้องจะว่าทำหมกใบตองนี่เฮ็ดบ่เป็นค่ะเฮ็ดบ่เป็นในในจุดประสงค์ที่ว่าเย้าห่อใบตองบ่เป็นนะคะพี่น้องก็เลยหมกหม้อนี่จะอร่อยกว่าค่ะนี่ค่ะปลาดุกค่ะพี่น้องในเย้าให้เบิ่งคักๆนะคะนี่ค่ะคุยกับข้าวเหนียวนะคะกับผักชีลาวหรือผู้ใดมักตำบักหุ่งเผ็ดๆอีกจักหน่อยนึงค่ะพี่น้องเอาอยู่เลยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะพี่น้องมาค่ะพายกระติกเขามาค่ะพี่น้องมากินมกหมอปลาดุกนี่กันค่ะใส่ผักอีตูกับผักชีลาวหอมหวนหวนค่ะพี่น้อง